เรากำลังจะรอรถเมล์กัน เราจะไปไหนกันครับ เราจะ
คนละพอด
ไปไหนกันนะลูก
คนละพอดคนละพอด
เออ เป็นอ่าที่ขายของมือสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโคลาพอร์ตกัน มานั่งรอรถตรงนี้ค่ะไม่นาน ไหน เงินค่ารถเหรอเนี่ย เด็กเด็กนั่งฟรีใช่ไหม เด็กนั่งฟรีแต่ว่าอันนี้จ่ายให้มาม่าใช่ไหมคะ
Yeah.
โอเคค่ารถมาม่าหกร้อยเจ็ดสิบโครนา
Yeah.
รถมาแล้ว ไป
Wow. Wow.
มาม่าจับเอลิซ่ามาม่าจับเอลิซ่า
Woo.
เออ อ้าว มาแล้วค่ะ ไปเร็ว เอาเงินไปหยอดตรงไหน เงินไปหยอดตรงไหน ไหนที่หยอดเงินอยู่ตรงไหนคะ Where is the อ๋อโอเค อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหนู อยู่บนไหนอยู่เราอยู่บนไหนกันแล้วตอนนี้
Ama şu mau gidiyor mı ha?
เดี๋ยวเขาไม่เอาเขาไม่เขาไม่เอาเหรียญแล้วลูก เออ เราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้
İsteydi.
เดี๋ยวเอาเหรียญมาคืนมาม่าค่ะ มาเร็ว ตอนนี้จ่ายเงินสดไม่ได้แล้วเขามีแต่เขามีแต่จ่ายไอ้นี่จ่าย ผ่านแอปนะคะ เก็บเงินสดไว้ค่ะ อลิซาเดินค่ะ เดินไปไหนคะกำลังเดินไปไหนกัน
Kalapa.
ไปไหนนะคะ
Kalapa.
โอเคพี่อลิสไปไหนลูก เอเลียสไปไหนเดินไปไหนนะ
Kalapa.
อุ้ย ถึงแล้วโคลาพอร์ตมาร์เก็ตค่ะ
Kalapa.
นี่ก็จะมีทั้งของใหม่และของเก่านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของมือสอง ของเก่าของแบบสะสมของโบราณฝั่งทางนี้ลิซ่าเดินค่ะ ไม่จับนะคะ นี่ ของเก่าแบบเก่าเลยอ่ะ ของแบบเก็บ เก็บสะสมนะคะ เนี่ย พิมพ์ดีดโบราณเครื่อง อันนี้เครื่องอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย โทรเลขไหมอันนี้แบบโบราณโบราณเลยนี่ ของโบราณของเก่านะคะ ของเล่นของใหม่เสื้อผ้าใหม่ก็มีเสื้อผ้าถัก ข้างบนก็จะเป็นพวกเสื้อกันหนาวเสื้อกันลมค่ะ มีขายหลายอย่างเลยค่ะ อลิซ่าออกค่ะ นี่ อันนี้เป็นอะไร อันนี้จะเป็นพวกก้อนหินอู้ก้อนละหนึ่งร้อย อันนี้จะเป็นเหรียญโบราณนะคะนี่ เหมือนเขาขายเป็นแก้วหรือเปล่า ตักเป็นแก้ว แล้วสองพัน
Alias, kommt es jou
นี่ของโบราณของเก่าทั้งนั้นเลยค่ะ
stoelen.
ไปลูกไปเดิน เดินค่ะ พวกข้อมือของฝากนะคะ อันนี้เป็นข้อมือจากหิน หินภูเขาไฟค่ะ ข้อมือของฝาก นี่พวกเสื้อไหมพรม จ้า นี่เป็นรูปภาพของฝากว้าว สวยมากรูปภาพของฝากนะคะ นี่เป็นงานศิลปะ ว้าวเอลิเอลิซาไม่จับค่ะลิซ่าไม่จับนะคะ เอลิซา
Mom, 来笑，我们笑。
จ้ามีลาบูบูด้วยตัวละสามพันห้าร้อยโครนาว้าวจากป๊อปมาร์ทเนี่ย อันนี้มันโรยแกะแล้วนะนี่ มาจะได้แล้วจากของเล่น ของคุณพี่ของพี่สี่พันเก้าร้อยเออแพงอยู่นะนี่สี่พันเก้าร้อย
Ciao.
ของน้องได้ตัวจิ๋วๆนี่น้อง บอกจะให้อันอื่นไม่ยอมเอาเลยนี่เอาตัวนี้เจ็ดร้อยโคนา แล้วก็คุณแม่ก็ดื่มกาแฟค่ะเด็กๆก็ได้ ได้อันนี้คนละอัน อ่าวันนี้หมดเท่าไรวันนี้ ห้า
Lisa kommt lecker med.
หก เจ็ดพันประมาณเจ็ดพันโครนานะคะมาตลาดวันนี้ตลาดโคลาพอร์ต อันนี้จะเป็นมุมกาแฟค่ะ มุมกาแฟก็จะมีที่นั่งให้ด้วยนะคะ ของในนี้สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า ไม่ได้ใหม่นะคะ แบบอะไรนะวินเทจวินเทจเหรอเขาเรียกวินเทจเออ ไม่ได้ตกแต่งให้ดูใหม่นะคะ เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือแบบนี้ ก็ขายของมือสองด้วยของใหม่ด้วยค่ะขายทุกอย่างมีแหละ โอ้เอาครีมไอ้นี่ใส่ข้างกลางเหรอลูก
Ja, jag var så
โอเคให้น้องกินนะ
Lisa,
ให้น้องกินได้ไหม เดี๋ยว
Meow.
อร่อยไหมคะ
Mama.